สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าโซลาร์เซลล์ตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วครับ นี่เลยครับผมจะเป็น LED Solar Garden UFO นะครับขนาด 1,000 วัตต์ครับ ถ้าทุกคนสังเกตจากกล่องนะครับจะเห็นว่ากล่องเนี่ยครับมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้นตัวโคมของเรานะครับจะค่อนข้างใหญ่ตามไปด้วยครับ เพราะว่ามีขนาดอยู่ที่ 1,000 วัตต์ครับ ซึ่งธีมของกล่องนะครับจะมาในธีมกาแล็กซี่แบบนี้เลยครับจะเป็นสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูตัวโคมของเรานะครับว่ามีขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนและมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างครับ นี่เลยครับผมจะเป็นหน้าตาตัวโคมของเรานะครับ LED Solar Garden UFO ขนาด 1,000 วัตต์นะครับรุ่นนี้จะเป็นแสงสีขาวนะครับตัวโคมเนี่ยครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเพื่อไว้รองรับแสงสว่างที่มากขึ้นตามไปครับลักษณะการดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับจะมีแผงไฟนะครับรอบตัวโคมนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับจะมีอยู่ทั้งหมด 1 จุด
2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุด 7 จุด แล้วก็ 8 จุดครับ
ซึ่งจะสามารถส่องสว่างได้ทั่วทั้งบริเวณจะไม่มีรอยต่อของไฟเลยครับตัวโคมของเรานะครับถ้าเกิดวัดตั้งแต่จุดบนนะครับไปถึงจุดล่างครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 550 ครับส่วนรูตรงกลางตรงนี้นะครับจะไว้สำหรับเสียบเข้ากับเสาเพื่อไว้สำหรับติดตั้งครับจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 73-75 นะครับซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานร่วมกับเสาขนาด 3 นิ้วนะครับแล้วต้องบอกว่าโคมไฟรุ่นนี้ครับมี 2 ระบบใน 1 ตัวครับคือสามารถใช้งานได้ทั้งโหมด motion sensor นะครับและก็โหมดสว่างทั้งคืนครับซึ่งจะสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้จากระยะไกลนะครับผ่านรีโมทควบคุมตัวนี้เลยครับที่แถมมาให้ในกล่องโหมดแรกนะครับจะเป็นโหมด motion sensor นะครับจะสว่างทันทีเมื่อมีการเคลื่อนไหวครับโหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดสว่างต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงครับโหมดที่3ครับจะสว่างต่อเนื่อง 3 ชั่วโมงครับหลังจากนั้นจะกลายเป็นโหมด motion sensor ครับโหมดที่4ครับจะเป็นโหมดสว่างต่อเนื่อง 5 ชั่วโมงครับหลังจากนั้นจะกลายเป็นโหมด motion sensor เหมือนกันครับสำหรับค่าสว่างของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 7,000 ลูเมนนะครับอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 25,000 ชั่วโมงครับและแน่นอนว่าเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นต้องสามารถใช้งานกลางแจ้งได้โดนน้ำโดนฝุ่นได้ครับตัวนี้นะครับจะมีค่า IP อยู่ที่ 65 นะครับสามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้ครับต่อไปเรามาดูทางด้านหลังของตัวโคมบ้างครับทางด้านหลังของตัวโคมเนี่ยครับก็จะเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็นรุ่น monocrystalline ครับซึ่งแผง mono รุ่นใหม่เนี่ยครับจะมีข้อดีอยู่ครับในเวลาที่อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับมีแดดน้อยมีฝนตกนะครับแผงรุ่นนี้ครับจะทำให้สามารถชาร์จพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับลิเธียมไอออนซึ่งจะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมครับและในกล่องนะครับยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งด้วยครับก็จะมีถ่านแถมมาให้ 2 ก้อนครับแล้วก็จะมีน็อตสกรูครับเอาไว้สำหรับยึดเข้ากับตัวขาตั้งครับถ้าใครนะครับต้องการหาไฟไว้สำหรับตกแต่งสวนหน้าบ้านหรือสวนหลังบ้านนะครับที่สามารถส่องสว่างควบคุมได้ทั้งบริเวณโคมไฟตัวนี้ถือว่าเหมาะมากเลยครับ